สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด 3 แกนนำม็อบแห่โพสต์วิธีต้านรัฐประหาร เชื่อถ้ายื้อได้ 3 วัน ผู้ก่อการเป็นกบฏทันที แกนนำราษฎรต่างพร้อมใจกันโพสต์วิธีการต่อต้านการรัฐประหาร นำโดยนายพริษฐ์ ชิวารักษ์ หรือเพนกวิน แกนนำกลุ่มธรรมศาสตร์และการชุมนุมแนวร่วมราษฎรระบุว่าถ้าวันใดวันหนึ่งเกิดการรัฐประหาร ขอให้รถทุกคันจอดปิดทุกแยก นี่คือการต้านรัฐประหารอย่างสันติ และได้ผลมากที่สุด ขณะที่นายภานุพงศ์ จาดนอกหรือไมค์ ระยอง แกนนำแนวร่วมราษฎร โพสต์ข้อความแสดงความคิดเห็นเช่นกันว่า หากเกิดรัฐประหาร ขอให้ทุกคนทำ #คาร์ม็อบ จอดรถทิ้งบนถนน ขัดขวางการเคลื่อนกำลังพลของเจ้าหน้าที่ แล้วเราจะทำให้ประเทศไทยดีกว่าเดิม #ต่อต้านรัฐประหาร หากรัฐประหารไม่สำเร็จภายใน 3 วัน มันจะกลายเป็นกบฏทันที ไหวไหม นายปิยรัฐ จงเทพหรือโตโต้ แกนนำมวลชนอาสา หรือ V Volunteer แนวร่วมราษฎร โพสต์ข้อความแสดงความคิดเห็นว่า เมื่อมีรัฐประหาร การต่อต้านเป็นหน้าที่ของประชาชนโดยชอบธรรมอย่างสมบูรณ์ ไม่จำกัดรูปแบบ ไม่มีวิธีการเฉพาะเจาะจง มีเพียงเป้าหมายเดียวกัน คือหยุดยั้งการรัฐประหาร ปลดอาวุธทหาร และผู้ก่อการ ถ่วงรั้งเวลาไม่ให้ได้รับความสะดวก ไม่ให้ความร่วมมือต่อประกาศคำสั่งใดๆ และติดตามข่าวสาร รวมถึงแนวทางจากศูนย์การนำ การต่อต้าน ตลอดเวลา ล่าสุดผู้สื่อข่าวรายงานว่านายปิยรัตน์หรือโตโต้จงเทพ อายุ 30 ปี อดีตผู้สมัครสสอนาคตใหม่ และเป็นแกนนำคนสำคัญของกลุ่มผู้ชุมนุมแนวร่วมคณะราษฎร 2563 ได้ถูกจับกุมตัวแล้ว ตามหมายจับของศาลจังหวัดอุบลราชธานี ในความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 116 ซึ่งเป็นคดีที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจนำโดยร้อยตำรวจตรีอัศวินมลัยสิทธิ์ได้นำกำลังเฝ้าติดตามความเคลื่อนไหวของนายปิยรัตน์ก่อนพบว่ากำลังขับรถเดินทางไปทำธุระย่านตลาดสนามหลวง 2 ถนนเลียบคลองทวีวัฒนา แขวงและเขตทวีวัฒนากรุงเทพมหานคร ท้องที่สน.ศาลาแดงกับคนสนิทจึงนำกำลังพร้อมหมายศาลแสดงตัวเข้าจับกุมเบื้องต้น นายปิยรัตน์ไม่ได้แสดงอาการขัดขืนแต่อย่างใด ตำรวจจึงควบคุมตัวนายปิยรัตน์ไปทำรายละเอียดบันทึกจับกุมเพื่อรอส่งตัวให้พนักงานสอบสวนท้องที่จังหวัดอุบลราชธานีดำเนินคดีตามกฎหมาย ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชน อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ